และสำหรับคู่ 2 ในวันนี้ครับที่ LWC Super Champ ครับเป็นการชิงที่ 3 ในศึกมวยรอบเงินชัยโยนะครับผม 8 Man Tournament Championship 152 ปอนด์ระหว่างนักชก 2 ท่านจากประเทศอิหร่านครับ Ladies and gentlemen, our next bout is for third place of the เงินชัยโย 152 pound 8-man tournament. Two fighters from Iran will be fighting off in this fight. So let's meet the first here, fighting out of the blue corner. Is 31 years of age, stands 178 centimeters tall, with a professional fight record of 37 fights, 22 wins. Fighting out of Krudam Gym, representing Iran. This is Shayan Heidari. เจ้าคนแรกครับชยานเฮดารี And next up, ladies and gentlemen, fighting out of the red corner, he is 27 years of age, stands 180 centimeters tall, with a fight record of 45 fights and 33 wins. Fighting out of LKD Gym, please give it up for Sayed Shaho Kasarian from Iran. ต้นแรกครับเซยชาโฮชกจากประเทศอิหร่านอีกหนึ่งท่านครับ นี่เป็นการชิงที่ 3 ในศึกมวยรอบเงินชัยโยครับ และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่คุณอมรชัยวิสุเร
คู่ที่ 2 วันนี้นะครับเป็นศึกมวยรอบเงินชโยชิงอันดับ 3 ครับศึกสายเลือดอิหร่านครับเซยชาโฮกีซาเรียนจะพบกับชายานเฮดารีครับ
เดี๋ยวไปดูประวัติทั้งคู่หน่อยครับ ชกกันที่พิกัด 152 ปอนด์ครับ มุมแดงก็คือเซยดซาโฮ กาซาเลียนนะครับอายุ 27 ปีนะครับสูง 180 เซนติเมตรจากอิหร่านชกมา 45 ครั้งชนะ 33 แพ้ 12 นะครับ ฟอร์มล่าสุดของเขาก็แพ้ให้กับเพชรเมืองคงอนิตยาพรนะครับ นี่ครับโฉมหน้าของ เซยดซาโฮชากิเรียนนะครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับนี่ก็อิหร่านเหมือนกันครับ ทางด้านชายานเฮดารีครับอายุ 31 ปี สูง 178 เซนติเมตรครับ คนนี้เลยครับ 37 ครั้งชนะ 22 แพ้ 15 นะครับ เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยครูดามยิมครับลูกศิษย์ของครูดามครับคนนี้ มาติดตามหน่อยครับว่าฝีไม้ลายมือจะคว้าอันดับ 3 ได้ไหมนะครับในมวยรอบเงินชัยโยในวันนี้ครับ
คู่นี้นะครับเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนสินเชื่อเงินด่วนมากได้เงินไวใน1ชั่วโมงไม่มีการหักไม่มีการค้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับสนใจก็สแกน QR Code ที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าสแกนไม่ทันก็โทรเลยครับ 027777333 หรือว่าติดต่อที่สาขาเงินชัยโยทั่วประเทศใกล้บ้านท่านนะครับเงินชัยโยสนับสนุนให้ทุกท่านกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวครับ ก็ยังว่าครับวันนี้อิหร่านต่ออิหร่านหนักต่อหนักแน่นอนครับ ใครจะได้อันดับ3ใน ศึกมวยรอบเงินชโยพิกัด152 ปอนด์นะครับ เคยเห็นฟอร์มกันมาแล้วทั้งคู่นะครับชาโฮกีซาเรียนแล้วก็ชายานเฮดารี นี่ครับทีมงานของทางด้านครูดามยิมครับถอดมงคลสูงฟันยางให้กับเฮดารีนะครับ
ครับ
นี่ก็ทางฝ่ายแดงครับชาฮูกิซาเรียน น่าคิดครับจะครบยกหรือเปล่านี่ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่า
ครับ
ต่างคนนี่ก็โอ้โหเชื่อว่ากำปั้นนี่ดินระเบิดเลยครับ นักมวยอิหร่านที่เราก็เห็นนะครับว่าโอ้โหต่อยในไทยนี่หนักเหลือเกิน
ฟอร์มของทางด้านชยัน เฮดารีนี่ล่าสุดแพ้น็อกให้กับคาร์เตอร์เราเลนมานะครับ เป็นประเภทไม่ชนะน็อกก็แพ้น็อก
ครับ
อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าสไตล์ของเขานี่ค่อนข้างที่จะบูดูดันกล้าแลกกล้าบวกครับนี่ฮะ ชายานเฮดารีลูกศิษย์ของครูดามครับติดตามครับใครจะคว้าอันดับ3ในไฟนี้
เตะสูงนะครับชายานเฮดารี ไม่โดนครับหมัดของชาฮูกิซาเรียน ยังไม่รีบร้อนครับก็ต่างคนต่างก็แม่น่าจะค่อนข้างเกรงเลยครับ อันดับ3ก็มีความหมายนะครับ แล้วก็ผู้แพ้ก็แน่นอนครับยังได้ รางวัลนะครับเป็น ทองคำนะครับ จากเงินชโยด้วย
นะเชื่อว่า ทั้งคู่ก็คงจะอยากได้อันดับ3ครับไม่ต้องการอันดับ4นะ ฉะนั้นก็ต้องมาห้ำหั่นกันหน่อยครับ
โอ้โห
จังหวะนี้ กระโดดเตะครับแต่ว่ายังไม่เต็มเท่าไหร่ครับ กีชาเรียนครับมุมแดงนะครับ เฮดารี่มุมน้ำเงิน
มาแล้วครับหมัดของชายานเฮดารี่ครับ ไม่ค่อยได้เห็นเลยครับนักมวยอิหร่านต่อยกันเองส่วนใหญ่จะต่อยกันนักมวยต่างชาติครับ ไม่ไทยก็เลบานอนก็ตุรกี ไปสูงครับ โอ้โหทุ่ม เฮดารีลงไปตัวปลิวเลยครับ
ค่อยๆขยับครับ อิหร่านเป็นมวยซ้ายนี่ไม่ค่อยเห็นนะนี่ครับ กีชาเรียนจิ้มหมัดซ้ายแล้วเตะตัดล่างอีกทีนึง้
โอ ย
ล้มลงไปครับเสียหลักครับ
ตัวใหญ่ยังไม่คงเคงคงเพลงครับ มาแล้วครับแข้งซ้ายของกิซาเรียน เฮดารีต้องกอดไว้ก่อน เริ่มจะได้ใจเลยครับกิซาเรียนครับเดินเข้าหาแล้วครับหมัดซ้ายเริ่มจะทำงานแล้วครับ โอ้โหเฮดารีจะโมยึกยักยึกยักนี่ไม่ได้นะครับ
ครับนี่ฮะรอแบบ นี่ฮะซ้ายเน้นๆเลยครับโอ้โห ป้ายด้วยครับป้ายแล้วตีครับ นี่ฮะเข่าถึงหน้าไหมนี่ครับโอ้โหขวางหน้าขวางเก่งมากครับโอ้ก็เห็นแต่นักมวยไทยขวางฝรั่งครับ อิหร่านก็ขวางเก่งเหมือนกัน เอาละครับเราเห็นแล้วนะครับกีชาเลียนเริ่มออกเริ่มฉายเริ่มโชว์ครับ เฮดารี่ยังไงดีครับโดนไปหลายขนาดต้องเอาคืนบ้างครับ
มีทั้งหมัดมีทั้งศอกเลยนะครับ ชาโฮกิซาเรียน เดินหน้าเต็มตัวแล้วครับหมัดซ้ายแหมตัวเองเสียหลักนิดหน่อยครับตามเข้าไปครับปั๊มเข่าโอ้ยังไงครับเจอเข่าไปเยอะๆครับ เฮดารี่เริ่มจะเหมือนมีจะจักรจี้นิดๆเลยครับ
ไม่ค่อยชอบเข่าหรือเปล่าครับเจอขวางหน้าป้ายหน้านี่อึดอัด จิ้มซ้ายอีกทีหนึ่งครับ แม่ฝั่งของกีชาเลียนยกนี้ถือว่าทำได้ดีเลย อ่ะเป็นการบ้านข้อใหญ่ของเฮดารี่ครับ
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีกันต่อนะครับคู่นี้ครับคู่ชิงที่3ศึกมวยรอบเงินชโยครับ152 ปอนด์อิหร่านกับอิหร่านครับชาโฮกิซาเรียนกับชายานเฮดารี ดูไฮไลท์ครับยกแรก นี่ครับไต่ได้สูงนะครับเฮดารีนะครับแต่ว่ากิซาเรียนนี่รู้แก้วครับ ไต่พับในลูกนี้เสียหลักด้วยครับ ลูกนี้จะต่อยซ้ายตัวเองเสียหลักนิดหน่อยครับตามเข่าครับโอ้โหแต่ว่า เฮดารี่นี่เจอเข่าเหมือนเห็นระเบิดเลยครับแกยกการ์ดขึ้นมาสูงเลย ต้องดูว่ายกนี้ครับจะแก้เกมกันยังไงครับ ชาวกิซาเรียนจะตีเลยหรือเปล่าหรือว่าเฮดารี่จะเริ่มออกหมัดได้แล้วครับ
ยกสองครับลุยกันต่อครับ นี่ฮะ กีชาเรียน27 ปี จากอิหร่านครับแม่เป็นประเภทซ้าย แม่นๆเลยครับ ซ้ายคมๆครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายเข่าซ้ายครับซ้ายหมดเลย ยก2ลุยต่อครับ มาดูว่ายกนี้นี่เฮดารี่น้ำเงินนี่จะแก้เกมยังไงครับยกแรกโดนเยอะมาก นี่ครับกีชาเลียนยังคงเป็นฝ่ายเดินครับป้ายหน้าอีกแล้วครับไม่ให้ป้ายแล้วครับไม่เล่นวงในแล้วครับนี่ครับแผนเป็นแบบนี้ครับอ่ะถือว่าแก้เกมมาดีครับเฮดารี่มุมน้ำเงิน
แก้เกมแล้วต้องเปิดเกมบุกให้ได้นะครับหมัดต้องออกเยอะๆ นี่ครับแข้งขวาโอ้เกี่ยวได้ครับเทล้มลงไป แหมอาจจะลูกช้านิดนึงครับเฮดารี่ ชิงโอ้โหปัดซ้ายเต็มๆครับแม่จิ้มซ้ายแล้วก็ดึงตัวหลบไว้ได้ครับ เริ่มจะเห็นพิษสงแล้วนะครับหมัดของชาโฮกิซาเรียนครับ
โอ้ดูครับดูเหมือนว่า กำปั้นซ้ายยังคงเป็นอาวุธเด็ดของเขาครับ วงในก็ขยันตีด้วยครับขยันขวาง นี่ครับไม่เล่นวงในแล้วครับ เฮดารี่ออกมาเล่นนอกพยายามฟันศอกไม่โดนครับ เอาละครับแข้งนี้ได้ครับแข้งขวาสวยๆครับ ดอกหลังไม่โดน
แค่ออกแข้งดีนะครับจริงๆเนี่ยทางด้านเฮดารี่แต่ว่าออกน้อยไปนิดนึงครับ เตะสูงได้ครับแม่ไปเลยครับเตะไปที่ลำตัวเกี่ยวไว้รัดวงในตีแล้วก็เหวี่ยงโอ้โหแต่ว่าเหวี่ยงแล้วตัวเองล้มเองครับ
เอาละแข้งขาเริ่มอ่อนหรือเปล่าครับเรี่ยวแรงเป็นยังไงครับ น่าสนใจครับเพราะว่ายกนี้เนี่ย เฮดารี่ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นมานะครับอ้าวชมไม่ได้ครับโดนกวาดล้มลงไป
โอ้โหดูแล้วนี่ ชิงไหวชิงพริบกันแล้วครับนักชกอิหร่านครับเอาโดนหมัดขวาของเฮดารี่ครับ เหมือนจะมาเอาประเภทฉาบฉวยนะครับวันนี้ครับเฮดารี่ ไม่ยอมเข้าวงในครับอยู่วงนอกตลอด โอ้แม่กีซาเรียนก็ชวนทะเลาะแล้วครับ เฮดารี่สะบัดออกไป แทงขวายาวๆครับอ้าวโดนเตะตัดล้มลงไปอีก
ทำได้สวยครับจังหวะนี้ครับ ลุยต่อครับ เกมของเฮดารีก็ยังถอยอยู่นะครับพอถอยเนี่ยเป็นเกมที่ทางด้านชากิเลียนเดินทำแล้วทำได้ครับ คนเดินใครเดินก็ คนนั้นแหละครับที่ดูจะได้เปรียบครับ การออกอาวุธจะดูเป็นอิสระมากกว่าครับ
เดี๋ยววงนอกต้องเอาให้ชัดเจนนะครับกิซาเรียนครับ เข้ามาโอ้โหเจอแข้งครับแข้งแรกกับหมัดครับเฮดารี่ก็โดนกิซาเรียนก็โดน ดูเหมือนว่าจะอยู่วงนอกแล้วครับเฮดารี่ครับเข้าไปวงในนี่ไม่อยากประลองเข่ากับกีซาเรียนครับ กีซาเรียนผลักออกไปแข้งขวาไปครับเกี่ยวไว้
แม่เกิน2ก้าวไม่ได้ครับกรรมการต้องมาเบรกครับ เอาละครับโอ้โหทีมซ้าย นี่ทิ้งตัวล้มลงไปครับ ยังไงดีฮะ เฮดารี่ เหมือนแกเรื่องของการตัดสินใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหมดยกที่2ครับ
ผ่านไปแล้ว2ยกนะครับกับผู้ชิงอันดับ3ศึกมวยรอบเงินชัยโยครับ ชาโฮกิซาเรียนกับชายานเฮดารีครับนักมวยอิหร่านด้วยกันทั้งคู่ไปดูไฮไลท์ครับนี่หมัดซ้ายครับในช่วงต้นยกของกิซาเรียนครับ ต่อยซ้ายโอ้โห แต่จะหงายท้องนะครับแต่ว่าดีครับหมัดซ้ายหลังไม่โดนนะครับมีโดนแข้งของเฮดารีครับ ยังมีรางวัลพิเศษนะครับจากแอนเดอร์ซินครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับน็อกนะครับแอนเดอร์ซินมอบให้ 10,000 บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางแอนเดอร์ซินมอบให้ 30,000 บาทนะครับ แต่ก็ติวเข้มกันใหญ่นะครับทางด้านของเฮดารี่ครับ ยกที่แล้วอาจจะล้มลงไปเยอะครับ พอล้มเยอะนี่กว่าจะลุกขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแข้งขานี่มันอ่อนแรงครับ อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เหลืออีกหนึ่งยกครับให้ได้ติดตามกันนะครับจบจากคู่นี้นะครับคู่ต่อไปเนี่ยก็เป็นมวยหญิงอีกหนึ่งคู่นะครับระหว่างแพนเค้ก PC มวยไทยนะครับจะเจอกับซินดี้ ซินเวสเตอร์นะครับ จากฝรั่งเศสนะครับหรือว่าซินดี้ PFC มวยไทยนะครับติดตามคู่ต่อไปนะครับ
ตอนนี้ครับโอ้มาพลิ้วเลยครับตอนนี้เฮดารี่ แข้งขวาครับแข้งขวาหมัดขวาแล้วก็ออกเลยครับโอ้โหแสดงเจตนาชัดเจนครับ ไม่อยากปะทะเลยครับ ต้องบังให้ดีครับแข้งของกีซาเรียนก็มาหมัดก็มีครับดึงตัวหลบไว้ เนี่ยโอ้โหถ้าเตะนี่แกเตะได้ดีนะครับเตะสูงครับ
ครับคือต้องเดินเตะครับ คือต้องเดินบ้างฮะทางด้าน เฮดารี่ครับอาวุธก็ดูใช้ได้นะครับแหมจังหวะนี้จะ ยังไงดีฮะกรรมการแยกก่อนครับ ในขณะที่กีชาเรียนก็เหมือนจะชิงเดินเข้าหาครับแล้วก็เข็นล้มลงไปเลย โอ้ถ้าจะลุกช้าครับ
เนี่ยล้มเยอะแล้วมันมีปัญหาแล้วครับในการลุกเลยครับคือมันไม่มีผลต่อการให้คะแนนก็จริงนะครับแต่มันมีผลต่อเรี่ยวแรงเลยครับ
<laughs> ดูครับว่าจะมีฮึดได้ขนาดไหนครับ เฮดารี่มุมน้ำเงินครับ วงในก็ตีกันปอแปะกรรมการแยกครับ
รอจังหวะแล้วครับเอาหลุดครับโอ้โห spinning back fist ครับแต่ว่าเจอครับแหมลูกเก่งของ กีซาเรียนครับตีเข่าเจอไป2ทีนี่ถอดหัวหนีเลยครับ โอ้โหดูครับไปเตะเขา เทเลยครับ
โอ้เจ้าตัวถึงกับส่ายหัวครับ ก็แก้ไม่ตกเหมือนกันครับลูกนี้คือเตะไปก็โดนเข็นล้มฮะวงในก็โอ้โหนี่ฮะเข่าโหดเข่าโหดเหลือเกินเข่าโหดเหลือเกินครับ ทางด้านกิชาเรียนครับ โอ้ทั้งแทงตรงๆทั้งป้ายแล้วเสียบครับ โอ้ วงในไม่ค่อยสู้ครับฝั่งของเฮดารี่
โอ้ถ้าเกาะติดนี่แกตีแหลกเลยนะครับกิซาเรียน แข้งขวาไปครับติดบังครับเฮดารี่ แม่เดินต้องเดินให้สุดนะครับกิซาเรียนครับ มีสิทธิ์มีลุ้นเลย โอ้โหได้แข้งขวาครับเฮดารี่เอาล้มลงไปอีกแล้ว
จังหวะนี้เหมือนจะล้มลงไปเองนะทิ้งตัวเลย
เนี่ยเตะสูงนี่ทำได้นะครับลูกเมื่อสักครู่นี้เตะไปถึงหน้าของ กิซาเรียนเลยครับ
โอ้โหโดนหมัดไปเต็มหมัดอีกที หันหลังหันข้างไปหมดแล้วครับตอนนี้อาการมวยไม่สู้เลยครับ หรือยังไงดีครับ ในขณะที่กีชาเรียนเองก็ดูผ่อนเกมไปนะครับ มีลูกขู่อยู่บ้างครับทีมครับ
เนี่ยวงในมาเลยครับตีโอ้โหหันหลังให้เลยครับ
โอ้ดูอาการก็ ชัดเจนครับ ต่างฝ่ายต่างพอครับแต่ว่าอาการของ กีชาเรียนดูมั่นใจครับ นี่ฮะออกมาผ่อนแล้วครับบอกไม่ต้องเข้าละเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมชาติครับ
เอาเฮดารี่หันไปมองผิดมุมครับมองไปมุมแดงครับ หมดยกครับ โอ้ก็ล้าไปเลยนะครับ ชายานเฮดารี่ครับเดินเข้ามุม ไปดูภาพช้ากันเลยครับโอ้เจอเตะไปที่พับในนี่มีผลเลยครับ เต็มข้อเลยครับลูกนี้ นี่เตะสูงมาครับแล้วก็โดนจับเททิ้งล้มลงไป มันก็ทำให้เรี่ยวแรงนี่โอ้โหมันหมดไปเลยนะครับ สำหรับชายานเฮดารี่ เตะหลุดครับมีเหวี่ยงหมัดกลับหลังโดนเหมือนกันนะครับแต่ว่ามาเข้าล็อกครับจับตีไปได้อีกหนึ่งชุดนะครับ ใครจะได้ที่3ศึกมวยรอบเงินชัยโยครับพบคุณแมทธิวดีเลยครับ
และสำหรับคู่สองวันนี้จบลงเรียบร้อยครับ เรามาดูว่าใครจะได้ที่ 3 ในศึกมวยรอบเงินชัยโย 152 ปอนด์ Ladies and gentlemen, in our second bout here, going all three rounds of Muay Thai action, let's find out who the winner and third place of the tournament is. And the winner is from the red corner, Sayed Shaho Ghassarian.